แจ้งข่าวพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนนะคะ ตอนนี้ธกสออกประกาศลงทะเบียนในส่วนของการช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนที่เป็นเกษตรกร ซึ่งตอนนี้ธกสยังคงเร่งดำเนินการช่วยเหลือในส่วนของวงเงิน หนึ่งหมื่น บาทอย่างต่อเนื่อง และล่าสุดวันนี้ค่ะ ใครที่สนใจสมัครเข้าร่วมโครงการติดต่อธกสได้เลยนะคะ ในส่วนของธกสเดินหน้าช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรหลักเกณฑ์เงื่อนไขวิธีการเป็นประเภทไหนนะคะ พี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ฟังด่วนค่ะ วันนี้หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap นะคะ สวัสดีค่ะพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนยังคงติดตามมาตรการช่วยเหลือจากทางรัฐบาลอย่างต่อเนื่อง ซึ่งวันนี้ธกสออกมาประกาศช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ สินเชื่อสู้ภัยโควิด ที่คุณผู้ชมหลายๆคนสมัครเข้าร่วมโครงการผ่านทาง ไลน์ แอท บี เอ เอ ซี Family นะคะ ตอนนี้หลายท่านก็ได้ทำสัญญานัดหมายแล้วก็จ่ายเงินไปเรียบร้อย หลายท่านก็เพิ่งลงทะเบียน หลายท่านก็ยังรอในส่วนของ เอส เอ็ม เอส จากทางธกส เพื่อที่จะนัดหมายทำสัญญารับเงิน หนึ่งหมื่น บาทอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ในส่วนของธกสออกมาถามตอบชัดเจนนะคะ ถึงเงื่อนไขหลักเกณฑ์วิธีการในการรับเงินช่วยเหลือ หนึ่งหมื่น บาท ยังคงสมัครได้อย่างต่อเนื่อง ถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็แอดไลน์เพื่อนๆที่ แอท บี เอ เอ ซี Family แล้วก็สมัครลงทะเบียนเข้าร่วมขอสินเชื่อกู้ภัยสู้ภัยโควิด หนึ่งหมื่น บาทจากธกสได้ค่ะ แต่วันนี้ธกสออกมาเร่งด่วนนะคะ ประกาศชัดเจนว่ามีการพักชำระหนี้แล้วก็ดอกเบี้ยช่วยเหลือลูกหนี้เปิดลงทะเบียนวันนี้ก็คือ สิบเก้า กรกฎาคม ใครสนใจฟังทางนี้ค่ะ ธกสเดินหน้าออกมาตรการเร่งด่วนช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะคะ เป็นเกษตรกรบุคคล ผู้ประกอบการแล้วก็สถาบันเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยค่ะ โดยมีการพักชำระหนี้เงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยอย่างน้อย สอง เดือน ผู้ที่สนใจแจ้งความประสงค์เข้าร่วมโครงการได้ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้เป็นต้นไปนะคะ โดยนายธนารัตน์งามวลัยรัตน์ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส เปิดเผยว่าตอนนี้นะคะ ธกสได้ดำเนินโครงการในส่วนของพักชำระหนี้ สอง เดือน ถ้าหากพี่น้องประชาชนสนใจก็สามารถลงทะเบียนกับธกสได้ค่ะ ส่วนเงื่อนไขหลักเกณฑ์การเข้าร่วมโครงการมาตรการเร่งด่วนพร้อมช่วยเหลือจากทางธกส ก็เป็นเกษตรกรบุคคลผู้ประกอบการหรือว่าสถาบันเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า พักชำระเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยอย่างน้อย สอง เดือนนะคะ ถ้าหากใครสนใจก็แจ้งความประสงค์ตั้งแต่วันนี้ก็คือ สิบเก้า กรกฎาคมถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับผู้ประกอบการก็ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ในส่วนของการติดต่อสอบถามก็สามารถแจ้งความประสงค์ผ่าน ไลน์ Official บี เอ เอ ซี Family ได้นะคะ หรือว่าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ เอ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือว่าจะโทรสอบถามที่ ศูนย์ สอง ห้า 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 ส ศูนย์ ห้า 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 และสำคัญที่สุดติดต่อธกสได้ทุกสาขาทั่วประเทศนั่นเองค่ะนำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาฝากนะคะคุณผู้ชมถ้าใครสนใจอยากเข้าร่วมโครงการกับธกสก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่ Esan Zap แนะนำเลยค่ะหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ